ก็สำหรับใครที่อยาก add เพื่อนในดีนาฮีโดนะครับก็สามารถ add ได้ที่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะ QR code ไว้ให้ทุกคนนะครับโอเคไปรับชมคลิปกันเลย ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE Rangers ทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ CHUN KO นะครับก็ในคลิปนี้เนี่ย เราก็มาดู Ranger Pass กันเฉยๆนะก็ไม่ได้มีอะไรมากก็เดี๋ยวมาพามาเล่นอะไรอีกแล้วก็มีเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งทุกคนก็ เดี๋ยวรอจบ การเก็บของอันนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะพาไปดูเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งนะครับทุกคน โอเคก็วันนี้เนี่ยผมก็ได้เก็บ Ranger Pass เป็น ที่เรียบร้อยแล้วนะก็ถึงหน้าที่30แล้วก็เกือบไม่ทันนะแต่ก็ทันอยู่ดี โอเคเราก็รับของมาเลยทุกคนนะก็กบชมพู กบดำ <laughs> พูดสลับกันโอเคแล้วก็ skin bomb นะครับทุกคนนะ ตอนนี้ เราเหลือแค่กระป๋อง XP ที่ยังไม่ได้รับนะครับทุกคนเดี๋ยวก็ ค่อยรับแล้วกัน นะครับโอเค ก็ตอนนี้ กบดำเรา กบดำกบม่วงกบดำ1แล้วก็ม่วง3นะครับเดี๋ยวกบดำตอนนี้ผมจะมีโครงการในการปั้นเดโบเป็น level max นะครับทุกคนผมก็ ใส่ไปเลยทุกคนเดโบ ยัดไปเลยทุกคนนี่มาละ ใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้ว ใกล้ถึงความฝันแล้วเดโบ max ตอนนี้บวก16โอเคทุกคนก็ โอเคสวยๆเลย นะครับ โอเคตอนนี้เดี๋ยวมาดูเซอร์ไพรส์ที่ผมบอกดีกว่าทุกคน โอเคทุกคนเซอร์ไพรส์คืออะไรใช่ไหม ก็ทุกคนมาดูบาร์แล้วผมนี่ทุกคนเห็นอะไรไหมทุกคนเซอร์ไพรส์ เกียร์โดนแน่นอนครับทุกคนนี่เกียร์ชิ้นนี้เลย ก็หลังจากที่ผมเปิด ruby ไปเนี่ย 1,200 ruby คลิปนั้นนะใครไม่ดูก็ อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับทุกคนนะโอเค ตอนนั้นผมก็ไม่ได้อะไรเลยคว้าน้ำเหลืองมาเปล่าๆแล้วได้แค่กระทาเซลลี่มาอันนึงที่ผมคิดว่าดีสุดนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็ได้มี ruby จาก PVP 200 ruby สุดท้ายก็ได้เอาไปเปิดนะครับทุกคนเปิดตู้ห้องอากาศแต่ว่าได้อันนี้มา ซึ่งก็ไม่เป็นไรก็เอามาเถอะ ตอนนี้คือผมต้องการมากเกโดนแน่นอนนะครับทุกคนนะก็ ตอนนี้คือเราได้มาปุ๊บแล้วเราแบบโอ้โหทุกคนผมเล่น PVP มันมากตอนนี้ ตีแบบชนะโดโดทุกคนเห็นไหม10 win นี่ทุกคนดู10 win แล้วคือทีมที่ผมชนะค่อนข้างจะ ตึงอย่างนั้นทุกคนตึงพอตัวเลยทีมเนี้ย เนี่ย เราชนะทีมไหนบ้างเนี่ยทุกคน ทีมแบบ โอ้โหเนี่ยทุกคนทีมแบบตึงๆทุกคนดูทีมเนี้ยเนี่ยน่ากลัวมากครับทุกคน คือโอ้โหเกียร์เขาแบบ โดนเยอะมากทุกคนแต่ว่าทีมป้องกันเราก็ป้องกันไม่ค่อยไหวนะครับทุกคนเนี่ยทุกคนในทีมเนี้ยผมก็ตีสู้ได้นะโอ้โหเกียร์เขาค่อนข้างจะแบบ เจ๋งจริงทุกคนเกียร์เขาเจ๋งจริงเขาไม่ได้เกียร์ย่อยนะครับ เนี่ยทุกคนดูเกียร์โหดจริงทุกคนเกียร์โหดมาก คือเกียร์โดรนแน่นอนตอนนี้เราได้มาแล้วรู้สึกแบบ ผมเห็นความต่างชั้นกันเลยระหว่างเกียร์ไม่มีโดรนกับมีโดรนนะครับก็ เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวอันนี้ก่อนละกัน skin ป้อมอะ skin ป้อมแบบ งานไวหน่อย เราอุตส่าห์เติมมาแล้วทุกคนโอเคเราใส่กันใน ดูหน่อยสิ โอเค skin สลามก็สวยงามนะครับทุกคนนี่เย้เท่เกินเท่เกินทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปรีวิว damage บาร็อกด้วยละกันทุกคนกับ skin ป้อมสลามนะครับก็ด่านที่เราจะรีวิวก็จะเป็นด่าน396ด่านเดิมโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยทุกคน ปึ๊บ มา อุ้ยทุกคน skin ป้อมสลามก็มีหยดน้ำสวยงามมากทุกคน นี่ เดี๋ยวลองยิงไปหน่อยนะอุ้ยทุกคนสวยนะสวยนะจริงๆสวยงามเลย โอเคปล่อยบาร็อกไป อ้าวโยนหน่อยเพื่อน อ้าว เดี๋ยวทุกคนรอบาร็อกโยนหน่อย ปึ๊บ อุ้ยทุกคนโอ้โห ลดไป เยอะนะเยอะนะ โยนรอบหนึ่งเกือบครึ่งยังเลยทุกคนเกือบแบบเกือบครึ่งเลยอ่ะ คือแรงมากทุกคนจริงๆนะพูดตามตรงเลย เดี๋ยวคือถ้าเรามีอัปเกรดธาตุอีกอะทุกคนมันจะโยนทีเดียว ยังไงก็ตายทุกคนผมมั่นใจเลยถ้ามีอัปเกรดธาตุ อันนี้ขนาดไม่ได้มีอัปเกรดธาตุทุกคนดูเอาไว้แล้วกันว่า แรงขนาดไหนนะทุกคนโอเค แต่ว่าอัปเกรดธาตุสลับธาตุแสงเนี่ย มันค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากสักเท่าไหร่เอ้ยไม่ใช่สักเท่าไหร่สิเป็นไปได้ยากมากทุกคนเพราะว่า มันมีแค่เกียร์วิ่งเท่านั้นที่เราสามารถใส่ option อัปเกรดธาตุได้สำหรับธาตุแสงธาตุมืดนะครับ ซึ่งเกียร์วิ่งก็ตอนนี้ยิ่งแบบการแข่งขันก็ยิ่งสูงขึ้นเพราะว่ามี auto run นะก็ โอเคก็ตามนั้นทุกคนก็ อย่าไปวิ่งแล้วกัน เราเก็บ ruby ไว้ที่เอาไปซื้อขนนกแรกวิ่งเนี่ย เอาไปเปิดคนละบูดีกว่าทุกคนผมคิดว่าน่าจะคุ้มค่ากว่านะครับ สำหรับคนที่คิดจะวิ่งนะแต่ว่า ถ้าพวกสุลต่านที่เขามีเงินแน่นๆทุกคนเขาก็ มีเกียร์อะไรคนละบูเขามีอยู่แล้วเขาอยากได้เกียร์วิ่งออกมาใส่ option อัปเกรดธาตุอะไรก็ แล้วแต่เขานะทุกคนเราก็ เป็นผู้เล่นที่ไม่ได้เติมเยอะ หรือว่าไม่เติมอะไรก็ แนะนำว่าเก็บ ruby เอาไว้ สุ่มเกียร์คนละบูดีกว่าทุกคนนะครับ โอเคก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ